สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับบูธรถยนต์มิตซูบิชิไทยธนาปราจีนบุรีที่
โรบินสันปราจีนบุรีครับ 25 ถึง 3 เมษายนนี้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปส่องแคมเปญแล้วก็ส่องรถยนต์ของมิตซูไทยดาที่เรายกโชว์รูมมาตั้งโชว์อยู่ที่โรบินสันเลยทั้งหมด 5 คันเนาะวันนี้
ใช่ครับ 5ครับ
ครับเริ่มแรกกับเจ้า
Ralliart
มิราจ Ralliart
ครับผม
ราคาค่าตัวอยู่ที่
5
537,000 บาทฟรีประกันภัยชั้น
ครับผม
1 นะฟรีรับประกันคุณภาพ
ครับ
5 ปี
5 ครับ
ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ลูกค้าส่วนใหญ่มาอยากได้เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เลยประหยัดน้ำมันครับ 23.3 ครับผมและที่สำคัญเจ้า
23.3 โลลิตรครับผม แล้วก็
Ralliart เนี่ยจะมีแต่งเนาะแต่งสไตล์ Ralliart ทั้งหมดประมาณ 5-6 จุดเดี๋ยวให้
ครับผม
น้องจอร์จพาดูมีอะไรบ้างครับ
ครับกระจังหน้าครับออกแบบ ให้เป็นเส้นนะครับ
นี่ เส้นสีแดง
แดงดำสไตล์ Ralliart ครับ
ครับต่อเลย
มาเลย มาดูนี่เลยครับแต่รุ่นนี้ให้ล้อแม็กเลยนะพี่เพชร
ครับผม
ล้อจะเป็นล้อแม็กเลยนะครับขอบ15ยางแก้มเตี้ยแก้ม55นะครับเป็นขอบ15เลยซุ้มล้อนะครับ
ว้าว
ที่เป็น Kevlar ปั๊มตา Ralliart ครับบังโคลนสีแดงตามเอกลักษณ์ของ
ครับ
Ralliart ครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ด้านข้างก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ralliart เหมือนกันเป็นสติกเกอร์ครับผมส่วนด้านในเดี๋ยวมาดูด้านในต่อเลย
ดูภายในเลยครับ
ด้านในเลยครับ อันนี้จะออกมาเป็น เบาะนะครับเป็นแบบ two-tone เบาะ two-tone ด้านพนักพิงอ่ะกับที่นั่งครับก็จะเป็นสีแดงแดงสลับดำนะครับเดินด้ายคู่นะครับเบาะพวงมาลัยก็เป็นเย็บแบบด้ายแดงนะครับแล้วก็ที่ สวยๆเลยก็จะมีด้านประตูข้างครับประตูข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยบุที่เป็นเอกลักษณ์แบบแดงดำของ Ralliart นะครับเดินด้ายแดงเหมือนกันแล้วก็ ฝาครอบเนี่ยก็จะเป็นแบบ Kevlar ครับผม ไปเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีนะครับตัวนี้เลย นะครับสปอยเลอร์ที่เป็นสีดำหลังคาดำ นะครับให้ดู Ralliart มากขึ้นให้ดูสวยมากขึ้นครับผม
ครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่อยากเห็นตัวจริงนะครับมาได้เลยครับที่ห้างโรบินสันปราจีนบุรีนะครับกับเจ้ามิราจ Ralliart
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
บูธเราอยู่ตรงไหนพี่บูธเราอยู่ตรงไหน
อยู่กลางเลยครับฟอร์กลางห้างเลยครับบูธใหญ่ที่สุดของงานเลยนะครับ
ครับหน้า KFC นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปครับ
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลย
เจ้า Xpander Cross นะครับ
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สวยจริงๆ
ครับ
หล่อดีกว่า
สีนี้ด้วยนะสีส้ม
ครับผม
ราคาที่
Xpander Cross ครับราคาอยู่ที่
919,000ครับผมตัวนี้เลย
ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับฟรีรับประกันคุณภาพ5ปี
ใช่
ที่สำคัญวันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษ
ครับ
0%
0% 48 งวดหรือ4 ปีนะครับ วันนี้เลย
ที่สำคัญแอบกระซิบนะครับถ้าลูกค้ามาดูที่บูธไทยธดาอยากได้
ครับ
0% 5 ปีทำได้ไหม
ครับ ได้ครับ
มาฮะเดี๋ยวจัดให้ที่เดียวนะครับที่ให้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูสเปค
ใช่ จริงๆเมื่อวานเราก็มีจอนะ5 ปีครับผม 0% 5 ปี
ครับผม ตัวคอร์สเนี่ยจะสูงกว่าตัว GT
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่นะความสูงใต้ท้อง
225 มิลลิเมตรครับ
ข้อดีของความสูงนี้คืออะไร
ไม่ติด ใต้ท้องเนี่ยจะไม่ติดครับ
ผ่านได้ทุกอุปสรรคครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้า มาดูภายในตัวรถ
มา
ไปเลยครับน้องจอร์ดอธิบายเลยครับ
ดูเลยด้านภายในครับภายในก็จะเป็นสี two-tone สี two-tone ครับมีจอให้ครับผมดูเลย ถ้าลูกค้าอยากได้จอที่ใหญ่กว่านี้ครับพี่เพชรเราให้ลูกค้าได้ไหมครับที่จอที่ใหญ่กว่านี้ครับพี่เพชร
ได้ครับ นี่ครับอัปเกรดจอให้เป็น 10.1 ครับ
ครับมาดูด้านข้างมา ด้านหลังครับเบาะพับได้ 40-60 นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เพชรขนเยอะถ้าเราขนเยอะมันพับได้เยอะ
ครับ ก็
นี่
ทำได้ทุกกิจกรรมเลยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะอยากนั่ง7คนนั่งเต็ม7ที่นั่งก็ทำได้
ใช่ครับ ได้เหมือนกัน
ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นรถ crossover ที่ราคาไม่ถึงล้านเนาะแล้วก็ไปได้ทั้งครอบครัว
ใช่
หรือถ้าเกิดจะบรรทุกสามารถพับเบาะแบบเป็นแนวทางตรงแนวนอนได้เลยใส่
ใช่ครับ จักรยานนี่เข้าได้เลยนะพี่เพชรจักรยานเพราะลูกค้าหลายๆท่านของเราเราบ้านของเรามันโชว์รูมเรามาอยู่ติดเขาใหญ่เนาะลูกค้า
ใช่ครับ ใช่
ชอบขนจักรยาน
ท่องเที่ยวสบายเลยครับ
บางคนมีปั่นคนเดียว
ครับ
ไม่ต้องใส่แหลกเลย ถอดล้อใส่เข้าไปในรถเลย
ใช่ หรือถ้าต้องการใส่ rack ก็ง่ายครับเพราะตัวนี้เขามีมาให้อยู่แล้ว
แหลกหลังคาใช่ครับ
ใส่ rack เสร็จปุ๊บนู่นเลยครับใส่จักรยานขึ้นไปได้เหมือนปาเจโร่คันนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ